ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม อยากรู้ทุกวันเลยนะคะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า แล้วคิดถึงคุณ แล้วคิดว่ายังไงบ้าง เรามาอัปเดตกันค่ะว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะไพ่ทารอตค่ะ ใครคนนั้นของ FC พี่เมย์เขาคิดถึง FC พี่เมย์บ้างหรือเปล่าคะเรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกออกมานะคะ ว้าวไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ คนคนนี้บอกเลยถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากมายแค่ไหน เขาก็จะปิดปากเงียบไม่พูดเลย แล้วก็ไม่บอกให้คุณรู้นะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจนะคะ ถ้าเรียกง่ายๆ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนายภูเขาหินนะคะ นิ่งสนิทเลยจริงๆนะคะ แต่ในใจของเขาคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดอยู่นะตอนนี้อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้อย่างที่ใจเขาอยากจะทำนะคะ แล้วเรามาดูไพ่อีกสักใบหนึ่งค่ะว่าตอนนี้คิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Justice นะคะ คุณถ้าคุณคิดถึงเขา ถ้ามีความรักมอบให้เขานะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีความยุติธรรม มันจะมีความเสมอภาคเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณทุ่มเทแล้วคิดถึงเขามอบความรักให้เขา ส่งความรักให้เขาและสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาในแบบเดียวกันนั่นเองนะคะ มันจะเสมอภาคกัน มันจะเกิดความ balance กันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถามตัวเองว่าณตอนนี้คุณคิดถึงเขาหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณคิดถึงเขารักเขาคนคนนั้นรู้สึกเหมือนกับคุณนั่นเองค่ะ คิดถึงคุณเหมือนกันรักคุณเหมือนกัน มาดูอีกสักใบนะคะว่าสิ่งที่เขาคิดถึงคุณคิดเรื่องราวอะไรบ้างนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Chariot ทุกคนนะคะ เขาจะทำทุกอย่างจะต่อสู้ทุกอย่างไม่ยอม ท้อถอยนะคะกับความสัมพันธ์นี้จะทำทุกวิถีทางเพื่อกำชัยชนะเพื่อที่จะพิชิตใจคุณแล้วก็มีชีวิตที่จะมีครอบครัวนะคะ สร้างครอบครัวไปกับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แตกต่างกันทางด้านภาษาวัฒนธรรม หรืออยู่ห่างไกลกัน หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นราศีกรกฎนะคะ